ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 11 มกราคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ พระเจ้าทรงทำงานในจิตใจของเราผ่านไฟแห่งพระวิญญาณ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การที่พระเจ้าทรงส่งไฟของพระองค์ลงมานั้นนะคะ เพราะพระองค์ทรงต้องจัดการกับคริสตจักรของพระองค์ก่อน แต่คนส่วนใหญ่นั้นจะกลัวเมื่อเห็นไฟแห่งความบริสุทธิ์ลงมาในที่ประชุม แต่เรานั้นไม่ควรที่จะกลัวนะคะ เราควรที่จะเป็นคนนั้นที่วิ่งเข้าไปหาไฟแห่งพระวิญญาณ ให้พระเจ้าทรงจัดการกับชีวิตของเรา เผาผลาญเอาสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางที่ทำให้เรานั้นขาดความชื่นชมยินดี ไม่มีความรัก สิ่งที่นำไปสู่ความยากจน ความเจ็บป่วย การพ่ายแพ้ ออกไปโดยไฟของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมอพยพบทที่ 19 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ว่า ภูเขาซีนายมีควันหุ้มอยู่ทั้งหมด เพราะพระยาเวห์เสด็จลงมาบนภูเขานั้นในเพลิง และควันก็พุ่งขึ้น เหมือนควันจากเตาเผา ภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แตะสัมผัสชีวิตของเรานะคะ เราจะถูกเคลื่อนไปด้วยฤทธิ์เดชของไฟแห่งพระวิญญาณ เวลาที่พระเจ้าทรงมาเยี่ยมเยียนคนของพระองค์ พระองค์ทรงมาหลายรูปแบบนะคะ บางครั้งทรงมาเป็นแบบเสียง บางครั้งทรงมาเป็นลม และบางครั้งทรงมาเป็นดั่งไฟ ในพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทรงมาเป็นไฟที่ภูเขาซีนาย แม้แต่ภูเขานั้นก็สั่นไหว เวลาไฟของพระเจ้ามาแตะเรานะคะ ร่างกายของเราจะเกิดปฏิกิริยา มีอาการสั่น มีอาการเมา มีอาการต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าอาการเหล่านั้นคือ พระเจ้าทรงทำงานในจิตใจของเรา คือ เรานั้นกลับใจจากความบาป และให้ไฟของพระเจ้ามาเผาในชีวิตของเราให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะ ให้ฤทธิเดชกับเรา ให้ความเชื่อใหม่ ให้นิมิตใหม่ ให้การเจิมใหม่ ให้น้ำมันที่ใหม่สดกับเรานะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ สำหรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เข้ามาทำงานในจิตใจของลูก ให้ลูกนั้นสำนึกในความบาปผิดที่ลูกได้ทำในแต่ละวัน และทำให้ลูกนั้นเกิดการกลับใจ และยอมจำนนให้พระองค์ทรงเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของลูก ให้เป็นคนใหม่ในพระองค์ ให้เกิดความเชื่อ และพร้อมรับการเจิมที่ใหม่สดของพระองค์ในแต่ละวัน อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ